กลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้องครับกับรถมือ2 Volvo ไมล์เริ่มต้นแค่หลัก10โปรสูงสุดเป็นล้าน ที่เห็นนี่เป็นรถป้ายแดงนะจดทะเบียนเจ้าของชื่อแรก ราคารวม VAT แล้วจัดไฟแนนซ์ดอกเบี้ยเท่ากับรถใหม่ ที่เห็นอยู่นี่หมดแล้วหมดเลยมีจำนวนจำกัดนะครับ ทุกคนครับวันนี้ผมออฟกับพิสุทธิ์เรากลับมาที่นี่อีกแล้วฮะที่ Volvo MWONE ตรงบางบัวทองเลย Central Westgate มานิดเดียวนะครับคราวที่แล้วเนี่ยเราทำคลิปพาชมรถมือ2นะไมล์น้อยโปรแรงนะฮะป้ายแดงแบบนี้นะครับในงาน Exclusive Demo Car Day กระแสตอบรับดีมาก คนดูเยอะแล้วก็เปิดแป๊บเดียวฮะรถหมดเลย คราวนี้ฮะพี่วอพี่หมิงก็จัดให้ตามคำเรียกร้อง กลับมาจัดอีกรอบหนึ่งฮะวันที่ 15-17 พฤศจิกายนนี้จดไว้ให้ดีนะครับ รอบนี้ขนรถมาจัดเต็มส่งท้ายปีโปรแน่นๆ จุกๆ หมดแล้วหมดเลยฮะแต่ละรุ่นมีจำนวนไม่เยอะอย่างที่เห็นนะ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยมีไฮไลท์คันไหนบ้าง เราจะพาชมกัน ก่อนอื่นอยากพูดถึงครับว่ารถแบบนี้ที่เราเห็นนะ มันเป็นรถมือสองครับ สภาพดีไมล์เริ่มต้นแค่หลักสิบเรียกว่าใครอยากได้เนี่ยรถใหม่นะฮะในราคารถมือสองอันนี้แหละคือโอกาสที่คุ้มค่าของคุณแล้วนะและที่เห็นดูดิ รถป้ายแดงนะ ถ้าจดทะเบียนเนี่ยเราเป็นชื่อแรกในเล่มเลย และถ้าใครซื้อไฟแนนซ์ครับ ราคาที่เห็นทั้งหมดนี้เขารวม VAT 7%แล้วไม่ต้องบวกเพิ่ม แถมดอกเบี้ยเนี่ยได้ rate พอๆกันกับรถใหม่ หลายคันเนี่ย warranty เหลือเยอะแยะ แถมมี VPSP Pro ฮะโอ้ maintenance ยาวๆ ใช้แบบ warranty ฟรีได้เลยครับพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราพาไปชมรถกันเลยครับ คันแรกครับที่เราอยากจะพาทุกคนมาดูกันคือนี่เลย รถไฟฟ้าน้องเล็กสุดของค่ายด้วยราคาไม่ถึง 2 ล้านอะราคาดีมากตอนนี้เริ่มเห็นวิ่งบนถนนและสวยมากนะทรงมันดูแบบตะมุตะมิมีความแบบสแกนดิเนเวียนเนี้ยไม่เบาเลย และคันนี้เองราคาไม่ธรรมดานะ แต่เหมือนเดิมเลย จะให้ผมพูดคนเดียวมันก็เหงาเกินไปนะครับพี่วอลเลยจัดคนครับมาคุยด้วยกับเราวันนี้นะครับ ขอเชิญคุณมิกเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แหมคราวที่แล้วเนี่ยจะเป็นหนุ่มเกาหลีเกาหลีหน่อย
ครับ
อันนี้มาในแนวแบบตี๋ๆนะฮะ
ตีตี
นะใครสนใจได้ว่าติดต่อได้นะคุณมิกนะ อันนี้แกก็สลับกันมานะครับ
ครับผม
เดี๋ยววันนี้คุณมิกจะมาพูดคุยกับเรามาแนะนำพวกตัวรถ
ได้ครับ
นะครับคุณมิกก็อยู่ที่ Volvo MWONE ตลอด
ตลอดเลยครับผม
นะครับกลางคืนก็ไม่ไปไหนนะฮะ
ไม่ไปไหนเลยครับ
กลับบ้านไหมครับ
<laughs> ไม่ได้กลับเลย
<laughs> อยู่ที่นี่เฝ้าดูลูกค้าตลอดเลยนะ
เฝ้าดูลูกค้าใช่ครับ
อันนี้เองจริงๆเนี่ยผมชอบมาก เหมือนกับคราวที่แล้วเลย นี่มันมีป้ายแบบนี้บอกเอาไว้อยู่ว่าตัวรถเนี่ย detail รายละเอียดเป็นยังไงบ้างนะครับคันนี้เองเนี่ยมันเป็นรุ่นย่อยไหนครับคุณมิก
ครับ คันนี้เนี่ยมันจะเป็น EX30 รุ่น Twin Motor นะครับ
Twin Motor รุ่น Ultra
ใช่ Ultra
มันคือตัว
อ่ะตัวท็อปเลยท็อปสุดเลยครับผม
ท็อปสุดเลย ราคาป้ายแดงอยู่เท่าไหร่ครับ
1,890,000ครับใช่
นี่มีเขียนไว้ด้วย ราคาคันนี้อยู่เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นก็เหลือ1,490,000 บาทครับ
ราคาเท่าไหร่นะขออีกที
1,490,000 บาท
ลดไป
400,000
400,000 เฮ้ยพูดง่ายๆอ่ะได้ราคารถรุ่นท็อปในราคาตัวล่างๆตัวเริ่มต้น
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
ถูกกว่าตัวเริ่มต้นอีก
ถูกกว่าตัวเริ่มต้นอีก
โอ้ยราคาดีมากรถต้องวิ่งไปเยอะแล้วแน่ๆเลย
ถ้าคันเนี่ยอยู่ที่ 2,800 เองครับผม
2,802 กิโลเมตร
น้อยมากคุณอ๊อฟ
เฮ้ยวิ่งไม่เยอะนะทุกคน
ใช่
ประกันไม่มีหรือเปล่าถอดออกหรือเปล่า
มีอยู่แล้วครับประกันภัยชั้นหนึ่งใช่ครับมีกล้องด้วยครับกล้องบันทึกเหตุการณ์
ชั้นหนึ่ง
DVR Volvo
ฟิล์ม
ฟิล์มให้อยู่แล้ว
เฮ้ยโหเรียกว่าอยากได้อะไรเขาจัดไว้ครบอยู่แล้วนะฮะพิเศษหน่อยได้ไหมผู้ชมที่สุดอยากได้เนี่ยมีอะไรให้เขาเพิ่มอีกครับ
ครบเลยครับคุณออฟคันนี้ ใช่ ถ้าพิเศษเนี่ยก็จะเป็นจองภายในงานนะครับ
ครับ
เราก็จะได้ซองหนังซองกุญแจหนัง Limited Edition
นี่เป็นแบบนั้นนะครับ
ใช่
นะฮะเหมือนจะกลับหัวนิดนึงนะครับคุณมิก
อ้าวเหรอครับ
เป็นมุก
<laughs>
เฮ้ยกุญแจหนังทำมาจากหนังอะไรครับ
นี่ หนังอะไรนะครับคุณอ๊อฟ
อิตาเลียน Saffiano
อิตาเลียน โอเค
เป็นหนังแท้ผิวสัมผัสดีคือถ้าเดี๋ยวตอนถือและถ่ายใกล้ๆให้เห็นนะจะเห็นลวดลายของมัน
ใช่ ใช่ครับ
มันจะเหมือนบนกระเป๋าแบรนด์เนมและอันนั้นฮะใครทำจุดขาวๆหยดลงไปครับตรงรอบๆโลโก้ Volvo อ๋อ
อันนี้จะเป็น เพชร
เป็นคริสตัล
คริสตัล
เขาบอกว่าเป็นออสเตรียคริสตัลเลย
ใช่ครับ
นะฮะเขาบอกว่าคริสตัลแท้จากแบรนด์ดังระดับโลก ใครเป็นคนขายกันแน่คุณมิก
<laughs>
<laughs> นะอันนี้ช่วยพอดีเมื่อกี้เขาบอกมาเจอพี่วอแกตั้งใจขายมากแกบอกว่าสวย
ใช่ใช่ <laughs> ชื่อยากมากเลย <chuckles>
สีชมพูแบบนี้ดูดิมันช่วยเสริมลุค
เนี่ยครับเรา
ของตัวรถเนี่ย ให้ดูอย่างนี้นะ ให้เห็นใกล้ๆเนี่ยแล้วเขาเว้าปุ่มปาดร่องไปแล้วอันนี้คือคนที่จองในงานจะได้พวงกุญแจแบบนี้เพิ่มไปด้วย
พิเศษมากๆเลย
ใครไม่ได้อย่าลืมทวงนะฮะแต่ถ้าใครไม่ซื้อรถแล้วอยากได้อันนี้เขาไม่มีให้
<laughs> ไม่มีให้ใช่
นะครับเก็บไว้ก่อนคืนหนึ่งฮะ
ขอบคุณครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวจะเอากุญแจกลับบ้านไปด้วยนะครับคันนี้เป็นยังไงครับสเปคขุมพลัง EX30
สเปค เรื่องของแรงม้าเนี่ยอยู่ที่ 428 แรงม้าเลยครับ
เฮ้ยเห็นคันแบบนี้
แรงมาก
428 ม้าเลยแล้วแบตเตอรี่นะครับวิ่งไกลไหม
428 แรงม้า แบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ 69 กิโลวัตต์ถือว่าวิ่งได้
ครับ
520 กิโลเลยครับคุณอ๊อฟ
520 กิโลเมตรแต่ต้องอย่าลืมนะว่าคันนี้แรงม้ามันเยอะแบบนี้เลย
ใช่ ใช่ครับ
และทรงมันเนี่ยตะมุตะมิมาก
ทรงตะมุตะมิน่ารัก
คือบางคนเห็นเนี่ยจะรู้สึกว่าจอดในโชว์รูมมันดูแบบ คันเล็กหรือเปล่าแต่พอวิ่งบนถนนเฮ้ย
คันเล็กหรือเปล่า สวยนะครับ
มันโอเคนะ
ใช่
สัดส่วนมันเรียกว่ากำลังดี
ใช่
นะหลายคนโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยจะชอบมากรถแบบนี้คือรถคันใหญ่มันขับยากใช่ไหมครับแบบนี้มันก็คล่องตัวดีและอันนี้ฮะสีอะไรครับ
ชอบมาก ใช่ครับ Moss Yellow สีใหม่
สี Moss Yellow สีปฏิภาณ
เลย
รู้จักไหมครับ
<chuckles> อะไรนะครับสีปฏิภาณ
เฮ้ยเขาจะหาว่าแก่หรือเปล่า
คุณมอสเหรอครับ <chuckles> สี
<laughs> โอ้นะครับ
เกิดไม่ทัน
สีแบบนี้ครึ่งคันบนเป็นหลังคาดำด้วย
ใช่ ใช่ครับ
คือมันก็เป็นสีที่แบบมันไม่ได้เหลืองแบบตะโกนนะ
ไม่ได้เหลืองใช่
มันมีความเหลืองออกแบบเขียวๆนิดนึงดูสวยแล้วไฟหน้าเป็นเอกลักษณ์มากไฟหน้ามันเป็นแบบเขาเรียกว่าทรงอะไรนะครับ
ใช่ แฟชั่น ทรงค้อนทอ
ค้อนทอมันเป็นแบบนี้
ใช่
เวลาเปิดไฟเลี้ยวมันก็จะ
เอกลักษณ์ของ Volvo เลยครับ
อ๋อเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย
ใช่
นะคันนี้เป็นโปรเจคเตอร์เลนด้วย
ถูกต้องครับ
โอ้ เท่โฉบเฉี่ยวแบบนี้เลย
ใช่มีกล้อง 360องศาให้ด้วย
นะครับ มีกล้องรอบคันด้วย
กล้องรอบคัน
ให้มาแบบนี้
ให้มาครบเลย
จากหน้าตัดกับสีดำนะครับรถจะเป็นรถป้ายแดงอยู่เลยเหรอ
ไฟแดงอยู่เลยครับ
ถ้าจดทะเบียนหมายความว่าเราจะเป็นชื่อคนแรกในเล่ม
ใช่เป็นคนแรกในเล่ม
นะครับ ราคานี้จัดไฟแนนซ์เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ ก็
บวกแวตไหม
ไม่บวกอะไรเลยเป็นราคาดอกเบี้ยรถใหม่เลยครับ
ไม่บวกเพิ่ม รวมแล้วดอกเบี้ยก็ดอกเบี้ยรถใหม่
ถูกต้อง
โอ้โห ผ่อนเนี่ยแพงหรือเปล่า
ไม่แพงเลยครับก็ประมาณ 20,000 ต้นๆ
มีดาวไหมครับ ต้องดาวไหม
สิทธิพิเศษเนี่ยดาว 0% ได้สำหรับอาชีพพิเศษ
ดาว 0% ได้แสดงว่าไม่มีดาวกันเลย
ใช่
ลองมาคุยกันดู
ได้เลยครับ
เดินแต่ตัวเข้ามานะฮะมาออกรถเนี่ยเผลอๆได้กลับบ้านไปได้
เดินในตัวเข้ามา ใช่ครับ
นะคุยกับคุณบิ๊กได้นะ
ได้ครับ
ลายล้อคันนี้ก็เป็นล้อ 19 นิ้ว
119 นิ้ว
นะครับเป็นยางกู๊ดเยียร์ด้วย เห็นเนี่ยโอเค
<laughs> โอเค
ที่หลายคนอยากจะรู้เลยคือด้านในมันเป็นยังไง คือต้องบอกว่า feeling เนี้ยมันมีความแบบสไตล์วอลโววอลโวอยู่นะเดี๋ยวเราเข้าไปนั่งดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะไปครับ
วอลโว่ ได้เลยครับ
และนี่ครับเราก็เข้ามาอยู่ด้านในแล้วคุณมิกแนะนำหน่อยว่าไฮไลท์เด่นของเขาคืออะไรครับ ผมพูดเยอะแล้วคนฟังเบื่อแล้ว
<laughs>
อยากฟังแบบหนุ่มตี๋บ้าง
ได้ ก็ไฮไลท์เด่นๆครับ EX30 เนี่ยเราก็จะมีหน้าจอตรงกลางตรงนี้ขนาดใหญ่เลย
ครับ อ้าวนึกว่าเอา iPad มาแปะไว้
ใหญ่ไหมครับ
<laughs> เบอร์เริ่มเลย
ใช่
ครับ
ก็ระบบเนี่ยก็จะเป็น Google Built-in เลยนะครับ เวลาเราเลือกโหมดต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ภายในหน้าจอทั้งหมดเลยนะครับ ใช่ ซึ่งใช้ง่ายมากๆ อย่างเช่นไฟเนี่ยเราก็จะปรับตรงนี้ได้เลย
จริงจริงคือออฟเคยเอารถไปรีวิวแล้วคือรู้สึกว่าเขาตั้งใจดีไซน์เพื่อให้เรากดได้ง่าย
ใช่ ถูกต้องครับ
คืออันดับแรกนะครับ1วงแขนเนี่ยอยู่ตรงนี้
ใช่
เราสามารถแตะถึงได้หมดแล้วก็ปุ่มเนี่ยมันปุ่มใหญ่อะ
ปุ่มใหญ่
คือแตะยังไงก็แตะถึง
ใช่ครับ
แต่ที่บอกเป็น Google Built-in คือนี่ เห็นมีแมปมาอย่างนี้
Google Built-in ใช่ สามารถ search ได้เลยครับว่าจะเป็นหาปั๊มสถานีชาร์จไฟฟ้าก็กดตรงสัญลักษณ์ไฟฟ้าตรงนี้ก็ จะบอกสถานีใกล้เคียงมาให้หมดเลย
แต่ที่ชอบคือถ้าเราลองกดไปครับแล้วลองกดนำทาง มันบอกด้วยว่าถ้าเราไปถึงปลายทางแล้วแบตเตอรี่เนี้ยเหลือกี่เปอร์เซ็นต์
เหลือใช่ เหลือกี่เปอร์เซ็นต์ใช่ครับ
อันนี้คือความเจ๋งของ Google Built-in และต้องบอกว่ามันแม่นมาก
แม่นแม่นมากครับ
บอกด้วยครับนี่ชาร์จเนี่ยสถานีนี้เนี่ยชาร์จความแรงเท่าไหร่
ใช่ครับ
เฮ้ย
นี่เขาก็จะบอกด้วยว่ามีกี่สถานี
ถือว่าจบ
อย่างเนี้ยอย่างเช่นตรงนี้มันจะมีกี่หัวชาร์จใช่
มีกี่หัวชาร์จ เฮ้ยโอ้นี่เราก็แทบไม่ต้องต่อมือถือเลยนะครับ
ถูกต้องครับ
อันนี้ดีอันนี้ดีมีอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยให้มาเรียบร้อยแล้ว
ถูกต้องครับสามารถยูทูบได้เลย
มี YouTube Music ด้วยเหรอ
ใช่ เปิดยูทูบดูพวกยูทูบฟังเพลงเนี่ยได้เลย
อ๋อ อ๋อจากข้างในเลย
ใช่จากข้างในได้เลยโดยที่ไม่ต้องต่อจากโทรศัพท์
นะครับก็ เปิดดูที่สุดรีวิวในรถได้
ได้
นะครับคุณมิกเคยดูที่สุดรีวิวไหมครับ
อ๋อ เป็นแฟนพันธุ์แท้เลยครับ
นึกว่าจะบอกไม่เคยนะเดี๋ยวเราให้ลงรถเลยนะครับมันอยู่ตรงนี้หมดเลย
<laughs> ใช่ ครบเลยครับคันนี้
แล้วเนี่ยสีภายในมันที่เห็นอันเนี้ยเขาบอกว่ามันแบบรักโลกรักโลกเหรอครับ
ใช่ครับ
มันรักโลกยังไงครับ
อันนี้จะเป็นวัสดุรีไซเคิลนะครับ ใช่อันนี้ก็จะเป็นมาจากผ้าวูลนะครับเบาะภายในเขาเรียกว่าเบาะมิส
อา อา อาเบาะสีนี้ใช่ไหม
เบาะสีนี้เลย
จริงๆคือมันมีหลายโทนสีมันเป็นวูลจริงๆ
ใช่ครับ
คือมันจะมีความจับรู้สึกเลยมันจะมีความแบบวูลๆอยู่
ใช่ครับ
นะครับจับแล้วแบบต้องร้องวู
โอ้โฮ
อา ฮะนี่มีปักป้ายนี่
สวีเดนใช่
สวีเดนธงสวีเดนเอาแบบให้รู้กันไปเลยนะจริงๆคันนี้ผู้หญิงเนี่ยเขารู้สึกแบบถูกอกถูกใจออกว่านะคือมันมีความสไตล์
ครับผม
มีความ cool มีความชิคอยู่
ใช่
ในดีไซน์มันดูช่องแอร์ดิ มันมีความเหมือนแถบใสๆอย่างเงี้ยตกแต่งให้มันมี
น่ารัก
detail เนี่ยได้ดูการเลื่อนช่องแอร์ไม่เหมือนใคร
ใช่ครับใช้ง่าย
ไหมครับมันเหมือนเป็นขาหนีบตรงเนี้ยและเนี่ยที่วางแก้วเนี่ยชอบมาก
เลื่อนไปมา
ไม่ใช้เก็บเข้าไปแล้วเราแบบมันมี mechanic เนี่ยสามารถซ่อนไปได้ เนี่ยอยากเอาแบบไหนเนี่ยสามารถปรับได้แล้วก็ด้านล่างคอนโซลมีช่องเก็บของอีก
มีช่องให้เก็บของให้ใช่ครับ
คือมันเป็นรถที่ไซส์แบบขนาดแบบกลางหรือขนาดเล็กหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ช่องเก็บของเนี่ยมันมีให้เต็มพิกัด
กลาง ใช่ครับ
ที่วางมือถือตรงนี้ก็มีให้อีก2 อัน
สามารถชาร์จ wireless charger ได้ตรงนี้
นะคือออฟว่ามันเป็นแบบโอเคเลยแล้ว mechanic อ่ะเขาทำโอเคนะฝาปิดเนี่ยกดมันปุ๊บเหมือนฝาปิดแม่เหล็กอ่ะ
ใช่ครับ
feeling touching เนี่ยมันใช้ได้เลยและแผงประตูตรงนี้ครับ เฮ้ยเงินเนี่ยเป็นโลหะจริงๆไหมครับ
เป็นไงไหมฮะ <laughs> เป็นโลหะเลยครับนี่
เฮ้ยนี่เป็นโลหะจริงๆนะ
ใช่ อันนี้เป็นโลหะจริงๆ
อลูมิเนียม เนี่ยครับพวงมาลัยทรงเขาเป็นทรงรูปแบบใหม่แล้วเนี่ย วัสดุ finishing เนี่ยก็ถือว่าโอเคให้มาแบบนี้เลยนะครับและที่เด็ดของเขาคือกระจกมองข้าง
กระจกมองข้าง
เนี่ยชอบมาก
ใช่
เขาเรียกว่ามันเป็นแบบอะไรนะครับ
แบบ frameless
frameless
ใช่ครับ
คือมันไม่มีกรอบ
ไม่มีกรอบใช่
คือไงครับมันนึ่งเอามันผัดเอา
อ๋อ <laughs> ไม่ได้ทอดคนละกรอบใช่คนละกรอบ
ไม่ได้ทอดเลย ตามไม่ทัน อ๋อสามารถปรับได้จากตรงนี้
ปรับได้จากตรงนี้เลยครับ
ลองเดี๋ยวลองด้านขวา
ด้านขวาแล้วก็กดจากหน้าจอ
แล้วก็ลองปรับขึ้นเฮ้ย
ใช่
เนี่ยเห็นหรือเปล่า เนี่ยดูดิ
ปรับ
การเข้าการออกของมัน
ได้ทุกมุมเลย
เฮ้ย เนี่ย มันเหมือนแบบมันหมุนจากตัวกระจกทั้งก้อนเลยอ่ะ
ใช่ครับ
เฮ้ย เจ๋งเจ๋งอันเนี้ยสวยไม่เคยเห็นในรถคันไหนเลย นะถือว่า Volvo เนี่ยน่าเป็นค่ายแรกๆที่ให้กระจกแบบนี้มาเรียกว่าเหมือนรุ่นพี่เลยจริงๆเดี๋ยวจะมี
ถูกต้อง
EX90 ที่ก็จะได้เป็นแบบนี้เหมือนกัน
E90 ใช่
นะครับเฮ้ยข้างหน้าของเนี่ย ใช้ได้ใช้ได้นี่แต่งหน้านะครับเสียดายถ้ามีไฟนิดนึงเนี่ยจบๆเลย
ใช่
นะครับเปิดไฟตรงกลางเอาได้
เปิดได้ครับ
นะเปิดตรงไหนครับ นี่โอ้โห
ใช่
เฮ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ ปรับความสว่างได้เหรอ
ปรับความสว่าง
อ๋อปรับได้จริงดูดิ
<laughs>
เนี่ยมันเลื่อนได้เนี่ยลดความสว่างลงเนี่ย
ใช่ครับ
เฮ้ยปิดก็ได้ เฮ้ยไม่ธรรมดาเลยนะครับ ลองไปนั่งข้างหลังได้ไหมครับว่าเป็นยังไงบ้าง
ได้ครับผมได้เลย
นั่งได้หรือเปล่าเห็นบางคนบอกนั่งไม่ได้
ต้องลองดู
ต้องลองดูอ่ะไปฮะเราลองไปนั่งข้างหลังกันดูครับนี่แหละครับมาพิสูจน์ได้เห็นเลยว่านั่งเบาะหลังเป็นยังไงคุณมิกสูงเท่าไหร่ครับ
ใช่ เป็นไงบ้างครับ ของผมเนี่ยสูงประมาณ171
171
ใช่
จริงๆแล้วเนี่ยเบาะเราต้องเลื่อนไปเพราะไม่งั้นตากล้องจะถ่ายไม่ได้นะครับแต่เห็นคือมันก็ยังเหลืออยู่นะ
ถ่ายไม่ได้ มันยังเหลืออยู่ครับใช่
คือต้องบอกว่าออฟนี่ไซส์พิเศษนะครับ
180
180ย้ายมานั่งหลังเอาจริงๆเนี่ยเข่ายังไม่ชนนะเมื่อกี้ออฟนั่งตำแหน่งขับแต่ว่าเท้าเนี่ยบอกตามตรงอะถ้าข้างหน้าปรับต่ำสุดมันจะสอดเท้าเข้าไปไม่ได้นะครับคือถามว่าเดินทางไปได้ไหมเดินทางได้แต่ก็ถ้าทุกคนอยากให้คันนี้มันใหญ่ทุกคนอะ
ครับ ใหญ่
แล้วรถรุ่นอื่นเขาจะขายยังไงนะฮะเขาก็ต้องแบ่งกลุ่มลูกค้าใช่ไหมคันนี้แต่เอาจริงๆนะออกว่าถ้าสาวๆขับหรือว่าสไตล์แบบหนุ่มตี
ใช่ ใช่ครับ
ประมาณแบบว่าคุณบิ๊กอย่างเงี้ยนั่งขับ เสาร์อาทิตย์นะพาเจ้าน้องหมาน้องแมว
ใช่
ออกไปเดินห้างใช่ไหมเดี๋ยวนี้แบบน้องหมาน้องแมวเดินห้างได้แล้ว
ได้ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่
พาไปหาหมอพาไปอะไรอย่างเงี้ย
สบาย
สบายนะขนของก็ยังได้อยู่นะ
สบายมาก ใช่ครับ
คือพื้นที่เนี่ยมันมีจริงๆแล้วเนี่ยเก๊ะข้างหลังเนี่ยก็ยังมีเนี่ยแล้วดู detail ดิความน่ารักเขาเนี่ยกวาง
เป็นกวางกวางมูสใช่ครับ
มูส มากับต้นไม้คือเขาใส่ใจอะไรแบบ detail เล็กๆแบบเนี้ยแล้วมันเป็นความแบบตะมุตะมิของ Volvo
ตะมุตะมิน่ารัก
เขาก็เข้าใจทำแบบนี้นะครับมันได้แบบรถแบบที่มันมี
ใช่
detail อย่างเงี้ยอยู่แล้วข้างหลังเนี่ยเขายังให้พนักพิงมา3ตำแหน่งนะ
ใช่ครับ
เอาจริงอ่ะเด็กนั่ง3คนอ่ะน่าจะสนุก
นั่งได้
แบบว่าใกล้ชิดกันด้วยนะดูไม่ห่างเหินกับคุณพ่อคุณแม่นั่งหน้า
ใช่ <laughs> ใช่ครับคุณแม่นั่งหน้า
นะครับ หลังคา
หลังคาก็เป็น panoramic glass roof
เฮ้ยเอาจริงถ้าตอนเราเป็นเด็กแล้วนั่งรถที่มีหลังคาแบบนี้
ชอบนะครับ
กรี๊ด
ใช่ชอบ
คือแบบโอ้โห เรียกว่านั่งปุ๊บเนี่ยลงรถคอเคล็ดเลยครับแหงนหน้าดูท้องฟ้าอย่างเดียวเฮ้ยเด็กๆชอบแต่ถ้าไม่งั้นติดฟิล์มก็ได้อย่างคันนี้เนี่ยมีติดฟิล์มมาแล้วเป็นแบบนี้
<laughs> ดูแต่ท้องฟ้า ใช่ครับอย่างคันนี้ติดฟิล์มแล้วแต่ว่า
ครับ
ตามที่ผลิตจากโรงงานมาอันเนี้ยเขาลามิเนตมาให้2ชั้นเลยซึ่งมันกัน UV ได้อยู่แล้วใช่
คือมีการกัน
กันให้
ในระดับหนึ่งแต่เขาเผื่อให้เรามองทะลุออกไปได้แต่ถ้าใครเนี่ยอยากได้ทึบขึ้น
ได้ระดับหนึ่ง ถูกต้องครับ ก็ติดฟิล์ม
ให้กันความร้อนดีขึ้นจะติดฟิล์มก็ได้เรียกว่าก็เอาไปเลือกกันได้
ติดฟิล์มก็ได้ ถูกต้อง
นะครับ ข้างหลังเนี่ยมันก็มีความแบบแน่นๆนะตัวเบาะ
นุ่มไหมครับคุณออฟ
โอเคนะเพราะว่ามันกำลังดีแล้วก็แผงข้างตรงนี้เอ้ยมันยังเป็นแบบนุ่มๆอยู่นะแต่ก็เป็นหนังสไตล์ Volvo อ่ะเป็นวัสดุของเขา
ใช่ ใช่จะเป็นซอฟ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับเป็นแบบมันมีความคล้ายๆแบบ หนังใน Volvo C40 อะไรอย่างนี้เนาะแล้วตรงนี้ก็วัสดุข้างหน้า
ใช่ ใช่ครับนี่ดูการตกแต่งนี่ครับคุณออฟ
เป็นแบบนี้คือมันไม่ใช่พลาสติกนะอยากให้มาจับดูมันมี texture ของมันอยู่แล้วเนี่ย ทีมนี้ชอบมาก อยากเอากลับไปบ้านเลยเอาเฉพาะอันนี้ได้ไหม
<chuckles> ไม่ใช่ครับคุณออฟ
ต้องเอาไปทั้งคัน
ต้องเอาไปทั้งคัน
มันเป็นอลูมิเนียมจริงอะเคาะดูแบบ touching เนี้ยมันถือว่าโอเคที่เก็บของข้างหลังเบาะคู่หน้าก็ยังมี
มี ไฟมี
detail ไฟก็มีจะเอาอะไรครับช่องชาร์จมือถือก็มี
ก็มีให้ใช่
นะครับ หลายคนเนี่ยเขาพูดกันว่าคันนี้เองเนี่ยไม่ยอมให้สวิตช์เนี่ยปรับกระจกมารถอะไรเนี่ยปรับกระจกหลังไม่ได้จริงๆปรับได้ไหมครับ
อ่า จริงๆมัน ปรับได้ครับเพราะมันอยู่ตรงนี้
<laughs> ไม่อยู่ตรงนี้
ใช่อยู่ตรงนี้
คือเขาอย่างนี้ก็ดีนะ
ใช่
มันก็ใกล้มือดีนะสวิตช์เนี่ยอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับก็ถือว่าเขาเรียกว่าฉีกกฎการออกแบบรถแบบเดิมๆอ่ะตามสไตล์
ปรับได้สะดวก ใช่ครับ ถูกต้อง
Volvo
ตามสไตล์ Volvo
ได้รถเนี่ยในราคาแบบนี้ถามว่าข้างหลังเก็บของได้ไหม
เก็บได้สบายใช่ครับ
ได้อยู่นะ เอาว่าแบบเก็บของไปเที่ยวไปอะไรเงี้ยก็ยังได้
อย่างใช่ ไปเที่ยวอย่างเช่นกระเป๋าเดินทางเงี้ยครับได้หมดเลย
ได้อยู่นะครับในทัวร์อีกทีนึงคันที่ราคาเท่าไหร่นะครับ
เริ่มต้นเนี่ยมัน1,890,000
ราคาปกติเขาเนาะ
ราคาปกติ
ตัวท็อปเลยแต่คันนี้เหลือ
ตัวท็อปเลย 1,490,000
warranty เดินมานิดเดียวเอง
นิดเดียวครับผม
นะครับเดือน3นี่แอบมองป้ายอยู่ข้างหน้าเดือน3คือเขาแบบโปร่งใสเขาบอกไปเลยแต่ประหยัดไปได้
ใช่ครับ 400,000
400,000 warranty นี้ยังเหลืออีกสักพักหนึ่ง
2 ปีกว่าๆใช่ครับ
2ปีกว่าๆด้วยซ้ำไปนะฮะ แต่ประกันชั้นหนึ่งก็มีมาให้
มีมาให้
เฮ้ยราคาน่าสนใจนะ
ใช่กล้องก็ยังแถมให้เลย
ใครอยากได้แบบ กล้องแท้
ใช่กล้องแท้วอลโว
Volvo ด้วยเฮ้ย จริงๆต้องถ้าต้องจ่ายเพิ่มเองหลายตังค์ไหมครับ
ก็หลายตังค์อยู่เป็นหมื่นเหมือนกัน
เป็นหมื่นเลยนะ
ใช่อันนี้เราแถมให้เลย
อันนี้ให้มาก็คือ warranty เนี่ยการเดินสายคือของทาง Volvo เขาเลย
ถูกต้อง จัดให้มาหมดแล้วใช่ครับ
นะครับในคันแรกเรายังมีอีกคันหนึ่งพาไปดูใช่ไหมครับ
ได้ครับ
ไปเราไปดูกันดีกว่าครับ
ไป
นี่ครับไฮไลท์เด่นอีกคันในงานนี้ในรอบนี้คือเจ้าคันนี้เลยอันนี้รุ่นอะไรครับ
ใช่ครับ C40 Twin Motor ครับผม MY24
24 นะครับเอ้า
ใช่
เห็นเขามีเปิดตัวมามันมีตัว E ด้วยเป็น EC40 มันต่างกันยังไงครับนอกจากตัว
EC40
E เนี่ย
จริงๆแทบไม่ต่างเลยครับเป็นเรื่องการตกแต่งภายนอกนิดหน่อยเองใช่
ครับแล้วเขาเปลี่ยนชื่อทำไมล่ะครับ
อันนี้มันเป็น minor change ใหม่ใช่แต่พวกฟังก์ชันความเร็วความแรงแรงม้าอะไรเงี้ยเหมือนกันหมดเลยครับ
โอเคครับจริงๆเขาเหมือนเปลี่ยนให้เท่ากับ Line Up EX คันอื่นใช่ไหมครับ
ถูกต้อง ใช่ครับ
E คือเหมือน Electric มันก็มาขึ้นต้นให้คนรู้ไปซะเลย
Electric ใช่ครับ
นะครับขุมพลังคันนี้เป็นไงครับ twin จะแรงกันแค่ไหน
408แรงม้าเลยครับผม
กี่แรงม้านะครับ
408
โอ้โห รถ SUV แบบนี้
ใช่
พ่อบ้านใจกล้าขาซิ่งต้องชอบนะครับแล้ววิ่งได้ไกลแค่ไหนแรงแล้วมันวิ่งได้น้อยหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ วิ่ง โอ้ถ้าคันเนี้ยมันเขา
ครับ
upsize แบตมาให้แล้วเป็น82กิโลวัตต์นะครับซึ่ง
โอ้โห
การระยะทางที่เขาเคลมไว้ในสเปคเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ645กิโลเมตร
ครับ กิโลเมตร
ใช่
นะครับตามมาตรฐาน NEDC
NEDC ใช่ครับ
นะโอ้โหเฮ้ยก็ถือว่าโอเคนะรถอย่างนี้อเนกประสงค์อันนี้ครับยอบดูชอบมากแผ่นเนี้ยโปร่งใสสุดๆนะครับแต่สงสัยเนี่ย
ใช่ครับ
mileage มันขีดแบบนี้
ครับ
คือคนทำข้อมูลเขาลืมใส่เลขไมล์ลงไปหรือเปล่าครับ
<laughs> จริงๆเนี่ย รถคันเนี้ยไมล์เขาแทบไม่ได้วิ่งเลย
ฮะ
ใช่
แล้วเขาเอาไปทำอะไรมาครับ
ก็ขับวนๆโชว์รูมแค่นั้นเองครับ
จอดโชว์อยู่บนนี้
จอดโชว์เป็นรถ display ใช่
อ๋อสวยๆหล่อๆเป็นรถ display โอเคเฮ้ยแต่ว่า warranty เพิ่งเริ่มเดินเดือน6เอง
ใช่ครับ
นะครับแปลว่าคันนี้มี warranty เหลืออยู่อีกหลายปี
ยังมีเหลืออยู่หลายปีครับผม
แถมประกันชั้นหนึ่ง
ใช่ครับ
และ MW นี่คืออะไรครับ
MW คือ
ให้เซลล์กลับบ้านไปด้วยเลย
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่
ก็คือเป็นพวกฟิล์มพรมผ้ายางอะไรอย่างนี้ของแถมพื้นฐานใช่
ให้ไปแบบนี้ อ่ะมาสำคัญครับเรื่องของราคาป้ายแดงผมเห็นอยู่ 2,790,000 บาทอันนี้ราคาเหลือ
2,290,000 บาทครับคุณน็อต
ลดไป
500,000
เฮ้ย
ใช่
พิมพ์ราคาผิดป่ะครับ
ถูกแล้ว
คือไมล์แทบไม่ขยับ
<laughs> ใช่
แล้วลดไป
500,000
500,000 warranty เริ่มไปนิดเดียว
ใช่ครับ
ใครอยากได้รถใหม่ในราคาคุ้มค่าแบบนี้คันนี้แหละนะรถมีรอยหรือเปล่าคุณมิก
ไม่มีเลยครับคุณออฟสามารถตรวจได้เลยครับ
จริงหรือเปล่า นี่ขอส่องดูถ้าเจอรอยนะครับ
มีไหมฮะ โอ้เดี๋ยวผมให้ top up เพิ่มเลย
นี่รอยอ้าวฝุ่นนะฮะ
คุณ
เฮ้ยเนียบจริง
เนียบมาก
ลองไปดูข้างหน้าครับ นี่สีนี้สวยนะ
สี Silver Dawn ครับ
Silver Dawn
เป็นสีเรียกง่ายๆก็คือบรอนซ์เงิน
มันมีความบรอนเงินแต่ไม่ได้เงินซะทีเดียว
ใช่ ไม่ได้เงินซะทีเดียว
เวลาออกแดดมันจะสวย
สวยมาก
นะครับแล้วไฟหน้านี้อะไรครับเนี่ยเป็นลูกกลมๆหนึ่งอันซาลาเปาเนี่ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ครับ
<laughs> อันนี้เขาเรียกว่าระบบไฟ Pixel Light นะครับใช่
เรียกว่าอยู่ในรุ่นท็อปของ Volvo ไฟมันแหวกได้
ถูกต้อง แบกได้
แล้วจริงๆไฟของเขาต้องยอมเลย
ใช่ครับ
เวลาออกต่างจังหวัดอย่างเงี้ยมันขับมันเปิดไฟสูงออโต้เจอรถขับสวนมามันแหวกให้ได้ด้วย
แหวกให้เลยใช่
อันเนี้ยไฟหน้าอัจฉริยะแล้วล้อล่ะครับ คุณมิกชอบล้อไหมครับ
ล้อ อ่าจะเขินนิดนึงครับถ้าโดนล้อเนี่ย
คนละล้อกันนะคนละล้อกันอันนี้ให้เป็นล้อมาขนาด
<laughs> คนละล้อ 19 นิ้วเลยครับใช่ครับ
19 นิ้วยาง Pirelli เลยนะแล้วดูเฮ้ย ข้อเจ็บนิ้วเลย
เป็นไงไหมฮะ
มันไม่มีฝาครอบคือเขาแบบดีไซน์มาเป็นล้ออลลอยเต็มวงอย่างนี้จริงๆไม่ต้องกลัวบางทีหลายคนกังวลนะครับรถไฟฟ้าแรงบิดมันเยอะขับไปเนี่ยเดี๋ยวฝาครอบล้อหลุด
ไม่มีฝาครอบ ถูกต้องครับ ฝาครอบหลุด
ไปไหนไม่รู้อันนี้ไม่ต้องกลัวให้มาแบบนี้ดิสเบรก4ล้อเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อเดี๋ยวเราไปดูท้ายรถดีกว่า
ได้เลย
โอ้ยและด้านท้ายครับอันนี้คือไฮไลท์ของเขาเลยใช่ไหมครับ
ใช่
สไตล์อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าแบบเป็นแบบไหนนะครับ
เป็นแบบคูเป้ครับผม
คูเป้มันเป็นยังไงนะ
ใช่เป็นออกแนวสปอร์ตนิดนึงใช่ครับสำหรับคนที่ชอบสปอร์ตอันนี้จะตอบโจทย์
อ๋อสปอร์ต มันมีความลาดๆฮะแล้วมีอันนี้คือราวแขวนผ้า
ใช่ครับ อันสปอยเลอร์
อ๋อสปอยเลอร์นะฮะนี่เกือบเอาผ้ามาแขวนแล้ว
ใช่ <laughs>
นะแล้วนี่ไฟท้ายเขาต้องบอกว่าเนี้ยชอบมากเวลาแบบกดปลดล็อกรถหรือเปิดมันจะมีแบบไฟวิ่ง
ใช่ ไฟวิ่งใช่ครับ
ให้เห็นเฮ้ยเท่ไม่เบาเวลาขับบนถนนเนี่ยสวยคือสีแดงเนี่ยเอาว่าพูดไม่ถูกมันมีความแดงแบบ มันดูแบบพรีเมียมอ่ะ
ใช่ครับ
มันไม่เหมือนแดงทั่วๆไปที่เห็นไฟเลี้ยวเป็นแบบ
ใช่
sequential ด้วย ใช่ไหมครับประตูท้ายนี่เปิดไงครับ
ใช่ครับ เปิดจากด้านนี้ได้เลยครับผม
กดปุ๊บ
ปึ๊บ
นี่ฟาดหน้าทันทีนะฮะเป็นประตูท้ายเปิดปิดไฟฟ้า
<laughs> เปิดปิดไฟฟ้า
เฮ้ยที่เก็บของมันก็ไม่ได้เล็กนะ
นี่เลยครับเก็บของได้เยอะมากใช่
แล้วก็วัสดุตรงนี้เป็นเหมือนแบบพรม
เป็นพรม
และพื้นขอบมันเสมอกันนะ
ใช่ครับ
มันยกของขึ้นไปวางได้เลย
ได้เลย
นะด้านล่าง เฮ้ยเก็บของได้อีกนะ
สามารถเก็บของได้อีกใช่ครับ
มีหลุมลงไปแบบนี้เอาไปซ่อนของคนที่บ้านอีกหลายอย่าง
ได้เลย
เคยซ่อนบ้างไหมครับ
อ่ะ
<laughs> พูดออกคลิปไม่ได้พูดคลิปไม่ได้นะ
<laughs> ไม่ดีกว่าพูด โอเคนะ
แบบนี้นะอ๋อแล้วคันนี้ช่องชาร์จมันอยู่ด้านหลัง
อยู่ด้านหลัง
ก็เห็นมันอยู่ตรงนี้
ใช่ครับ
อยู่ฝั่งนี้นะครับคันนี้ชาร์จเร็วไหมครับ
ชาร์จเร็วครับถ้า fast charge เนี่ยมันจะได้ครึ่งชั่วโมงเลย
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
โอ้แบตก็เดินทางต่อได้แล้ว
ถูกต้องครับ
นะครับโอ้อย่างเงี้ยแหละ
ชาร์จแป๊บเดียว
อันนี้แหละ
แต่ถ้าเป็นชาร์จที่บ้านเนี่ยครับมันจะใช้เวลาไม่นานประมาณ5-6 ชั่วโมงเอง
เพราะว่ามันรองรับการชาร์จแบบ3เฟสด้วย
สามเฟสด้วย
ใช่ไหมครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นออปชันที่ให้มาครบๆ
ถูกต้อง
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในดีกว่าว่าเป็นยังไงไหมครับ
ได้เลยครับคุณอ๊อฟ
โอ้โหนี่เราเข้ามาอยู่ข้างในของเจ้า C40 แล้ว
ครับผมเป็นไงบ้างครับคุณอ๊อฟ
นะครับ คือเอาจริงนะผมถ้าไม่บอกว่าคือรถมือสองอ่ะมันดูไม่ออกเลยนะ
ใช่
คือต้องบอกว่าดีที่ว่าทางโชว์รูมเขาก็โปร่งใสมาก
ครับ
คือไมล์มันแทบไม่วิ่ง
ใช่ครับ
นะครับตอนนี้เนี่ยเราพยายามหาตัวเลขอยู่ว่าไมล์มันอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับเนี่ย ไมล์มันขึ้นมา
25 กิโล
25 หลักสิบอ่ะ
ใช่
คือต้องบอกว่าพอมันเป็นรถนำเข้าอ่ะยังไงไมล์ก็ต้องเป็นเลขหลักสิบอยู่แล้ว
ถูกต้องครับ
อันนี้คือแค่ขยับไปมาในโชว์รูมแถวนี้แค่นั้นเอง
ใช่ครับ
นะครับประหยัดไป 500,000
500,000
เฮ้ย จริงไหมเนี่ย
ราคาดีมากคุณอ๊อฟ
คือพยายามหาเดี๋ยวขอหานะครับ ไหนมีตำหนิไหมตรงตัวเบาะ
ถ้ามีนี่ให้ top up เลยคุณอ๊อฟ
เอาเลยฮะให้เท่าไหร่ครับ
<laughs>
ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวต้องซื้อ
ไม่เอา <chuckles>
คันเก่ายังผ่อนไม่หมดยังผ่อนหม้อหุงข้าวอยู่เลยครับที่บ้าน
อ๋อ <chuckles>
นะครับเฮ้ยคือตัวเบาะมันใหม่คือมันไม่ยับไม่ย่นแล้วก็อุปกรณ์ทุกอย่างมันครบหมดเลย
ใหม่ ครบหมดเลยครับ
นะครับเฮ้ยอย่างคันนี้หน้าจอ
เป็นระบบ
ต่อมือถืออยู่หรือเปล่าครับ
ไม่ได้ต่อเลยครับ
อ้าวแล้วนี่มัน
อันนี้เขาเป็นGoogle
คืออะไรครับ
Maps อันเนี้ยหน้าจอเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นระบบ Google Built-in ให้เลยใช่เขา
คือมันมีแผนที่แบบนี้เราไม่ต้องเชื่อมต่อมือถือเฮ้ย login account เราเข้าไปได้ด้วยถ้า login ปุ๊บโอ้ยเห็นกันหมดเลยสิเราไปไหนมาบ้าง
ใช่ ถูกต้องครับ ล็อกอินได้เลย ถูกต้องครับ
<laughs> ก็สะดวกสบายดี
<chuckles> สะดวกสบาย
สามารถแบบเลือกดูสถานที่ได้แล้วก็บนจอนี้ มันมาขึ้นที่จอมาตรวัดตรงนี้ด้วย
ใช่ครับมันจะ sync กันเลย
เอ้ยอันนี้แหละครับรถสมัยนี้ก็ต้องแบบนี้นะพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บใช้ได้สบายๆและดูดิการดีไซน์สไตล์
ใช่
Volvo ส่วนตัวชอบนะเพราะมันมีความแบบเรียบหรูมินิมอล
ใช่ครับแนวสแกนดิเนเวียน
เด็กสแกนเด็กสแกนนะไม่ได้ซีล็อกอย่างเดียวนะครับเป็นคนสแกน
สแกนนะครับ <chuckles> ตึกสแกน <laughs> คนละสแกน
<laughs> คนละสแกนกันปุ่มนี่ feeling พวงมาลัยดีนะ
ดีไหมครับ
ครับ จริงๆแล้วอยากให้ลูกค้าลองขับถ้าลูกค้าอยากลองขับนี่มีรถให้ขับด้วยไหม
มีรถให้ขับเลยครับใช่
ได้อยู่นะครับดูการตกแต่งเขาดิ อันนี้มาในโทนสีดำ look ก็จะดูสปอร์ตนิดนึง
โทนสีดำ สปอร์ตนิดหนึ่ง
นะเอาจริงๆเนี่ย รถคนสนใจที่จะออกเป็น SUV Coupe จะเป็นคนสไตล์ไหนครับ
วัยรุ่นส่วนใหญ่ท่จะชอบแบบว่าแนวสปอร์ตเนี่ยครับแล้วก็วัยประมาณ30
ส่วนใหีญ่
up นิดหนึ่งไม่เกิน 40เนี่ยจะชอบมาก
ครับ เอาละครับถ้าใครอายุ50อยากแบบย่ออายุตัวเองลงนะครับนี่แหละ C40
ย่ออายุย่ออายุลงใช่ 40
มันดูเท่มันดูวัยรุ่นมากๆนะเดี๋ยวเราลองไปนั่ง feeling ข้างหลังดีกว่าเป็นไงบ้าง
ได้เลยครับ
ไปไหมเฮ้ยเบาะปรับไฟฟ้าด้วย
ปรับไฟฟ้าครับทั้งสองข้างเลย
ทั้งสองข้างเลยนะครับเครื่องเสียง
ใช่ครับ
Harman Kardon
Harman Kardon
ไม่ต้องพูดถึงเคยลองฟังแล้วเครื่องเสียงดีแน่ๆอ่ะไปขอดูข้างหลังหน่อยมีตำหนิหรือเปล่านะเดี๋ยวเผื่อเนี่ยผมจะให้
<chuckles>
on top ขึ้นมาอีกนะอ่ะไปครับไปนั่งดูข้างหลังกันครับ
ไปครับ
โหเสียงปิดประตู
แน่นไหมครับ
แน่นมากครับ
ปลอดภัยสุดๆ
แอบไปทำอะไรมาหรือเปล่าครับ
<chuckles> โอ้โฮมันเป็นอย่างงี้อยู่แล้วครับคุณออฟใช่
อ๋อเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว นะครับเฮ้ย จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าพื้นที่นั่ง อันนี้นี่ไม่ได้อวย
ครับ
คือเมื่อกี้นั่งข้างหน้าเองแล้วยังมานั่งข้างหลังพื้นที่คันนี้อันจริงมาเป็นรถที่มันอเนกประสงค์จริงๆ
ใช่
คือคนตัวใหญ่ออฟสูง180นะครับนั่งหน้ายังมานั่งหลังพื้นที่ขายังเหลือ
ยังเหลืออยู่ใช่ไหมครับ
ยังเหลืออยู่ครับนี่ครับ
อืม
นี่มานั่งได้อีกคนไม่ใช่
ใช่ <chuckles>
นะครับพื้นที่ตรงหัวเฮ้ยก็ยังได้อยู่นะ
นี่ก็ยังได้อยู่ครับ
ครับแล้วนี่เขาลืมให้หลังคามาเหรอครับ
อันนี้เขาจะเป็นglass roof ให้ panoramic glass roof ใช่
อ๋ อ glass roof เพิ่มบรรยากาศในการโดยสาร
ถูกต้อง มันจะรู้สึกแบบว่าโปร่งปลอดโปร่งนิดหนึ่ง
โรแมนติก
โรแมนติก
แต่ถ้าใครแบบอยากได้ทึบ
ก็สามารถติดฟิล์มได้
ๆติดฟิล์มได้ฟิล์มให้ไหมครับ
ให้ครับผม
เฮ้ย
ใช่ให้ครบเลย
ลดลงไป 500,000 ยังให้ฟิล์มอีก
ให้ครับ
ประกันมีไหมครับ
ประกันก็มีประกันภัยชั้นหนึ่งด้วย
โอ้โหเรียกว่า นี่ถามเผื่อนะเผื่อไม่ได้จะบอกไม่เอาแล้ว
<chuckles>
นี่มันมีทุกอย่างเลย
มีทุกอย่าง
นะครับคือมัน balance จริงๆ จะขนของก็ได้เมื่อกี้เราเปิดดูแล้วแถมได้ความสวยสไตล์คูเป้อีกแบบครบจบในคันเดียวมีอะไรอยากขายอีกไหมครับคันนี้
ใช่ครับ อืมก็เหลือแต่ขายเซลล์แล้วกันนะครับ <laughs> เซลล์ที่นี่หน้าตาดี
ได้ขายเซลล์นะ ชงเองนะมีที่วางแขนมีด้วยเอ้ย
มีที่วางแขน
คือมันนั่งอย่างนี้ก็ได้แอร์หลังก็มีเนี่ย
ใช่ครับครบ แอร์หลังก็มีครับ
ครบจบเลยนะครับในทุนราคาที่ราคาคันนี้เท่าไหร่นะครับ
เริ่มต้นเนี่ยมันอยู่ที่2,790,000 แต่คันเนี้ยมันจะเหลือ2,290,000
ครับ
บาท
อย่าลืมนะอย่ามาดูผิดคันนะครับ
ใช่อย่าดูผิดคัน
สีนี้แบบนี้มีกี่คันครับ
ใช่ครับ มีแค่คันนี้คันเดียวเลยครับ
คันเดียวหมดแล้วหมดเลย
หมดแล้วหมดเลยใช่ครับคุณอ๊อฟ
เอาล่ะฮะต้องแย่งกันหน่อยนะครับใครสนใจก็มาดูได้วันนี้ต้องขอบคุณคุณมิกมากอุตส่าห์พาเรามาดูรถด้วยกันนะครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณคุณอ๊อฟมาก ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ใครสนใจติดต่อได้นะครับ
<laughs>
และนอกจากรถไฟฟ้านะครับที่เราพาทุกคนเนี่ยไปดูการรถไฮไลท์เด่นเนี่ยเขายังมีนะครับรถสไตล์แบบนี้นี่ Estate หรูครับ V60 มีให้เลือกดูราคาดิเฮ้ยประหยัดไป 500,000 เนี่ยไมล์แทบไม่เดินนะครับหรือว่าจะเป็นรถเก๋งนะครับ S60 S90 หรือจะเป็น SUV ยอดฮิตครับอย่าง XC60 XC90 คันนู้นเนี่ยเรียกว่าโปรเนี่ยสูงสุดเป็นล้านบาทเนี่ยก็มีทุกคนได้เลือกกันด้วยในงานนี้แต่ต้องบอกว่าหมดแล้วหมดเลยใครสนใจต้องรีบหน่อยอย่างที่บอกนะครับแต่ถ้าดูปุ๊บยังไม่ถูกใจยังไม่มีสีที่ชอบต้องบอกว่าแคมเปญรถใหม่เนี่ยก็ดุเดือดไม่แพ้กันใครสนใจมาที่นี่เลยครับ Volvo MWONE ตรงบางบัวทองนะเดินทางไม่ยากนะครับเลย Central Westgate มานิดเดียวแถมที่นี่เองเนี่ยเจ้าของเขาดูแลเองบริการเนี่ยดีนะครับเหมือนแบบเพื่อนเหมือนครอบครัวเนี่ยดูแลกันแล้วต้องบอกว่ารูทในการทดลองขับรถเนี่ยเขามีทุกรุ่นนะให้เราลองกันแล้วเนี่ยขับไปเส้นนี้ถนนมันกว้างขับได้หลากหลายรูปแบบและขับไกลถึง20 กิโลเมตรเรียกว่ามาที่เดียวเนี่ยครบจบอยากได้แบบไหนเนี่ยเขาจัดให้ได้เลยนะครับทุกคน และทั้งหมดนี้ครับคือที่สุดพาทุกคนเนี่ยมาชมรถมือ 2 ป้ายแดงนะครับไมล์เริ่มต้นแค่หลัก 10 โปรลดสูงสุดเป็นล้านนะครับที่ Volvo MWONE กับงาน Exclusive Demo Car Days ตามคำเรียกร้องหมดแล้วหมดเลยอย่างที่เห็นกันนะครับทุกคนต้องบอกว่าโปรเขาดีมากนะสภาพป้ายแดงจดทะเบียนคนแรกนะครับแถมเนี่ยโปรเนี่ยไม่ต้องดาวน์ดอกเบี้ยเท่ารถใหม่มือหนึ่งนะครับแถมเนี่ยเรายังไม่ต้องจ่ายแวตเพิ่มอีก 7% อีกต่างหากอันนี้ก็ลองมาดูกันได้นะครับมีทุกรุ่นก็จริงแต่มีจำนวนไม่เยอะอย่างที่เราเห็นกันนะครับอันนี้คือเสน่ห์ของรถมือ 2 หมดแล้วหมดกันไปเลยนะครับพลาดเนี่ยแล้วคุณจะเสียใจใครชื่นชอบคลิปแบบนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นใจพวกเราด้วยวันนี้ผมอ๊อฟขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายแม่แอบเอาคันไหนกลับบ้านดีละเนี่ย